คำเตือน เกมนี้มีการใช้คำพูดและภาษาที่รุนแรง เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป และทางเราต้องขออภัยเป็นอย่างสูง เนื่องจากมัสคอตของเราได้บังนาฬิกาจับเวลาของตัวเกม Overcooked 2 และคุณภาพเสียงของ Overcooked 2 นั้นอาจจะทำให้ท่านระคายเคืองหูเล็กน้อย ด้วยความผิดพลาดทางเทคนิคหลากหลายประการ ทางเรา The Nostalgian ขอกราบประทานอภัยเป็นอย่างสูง ในความไม่สะดวกที่กล่าวมาณเบื้องต้นนี้
ไปคุยที่บ้านกัน
อ๋อไม่ ได้ง่วงแต่ว่าเมื่อกี้นี้มันแบบมันเหมือนกำลังมองข้าวแล้วอะไรสักอย่างแบบ
เออนั่นแหละไม่ได้ง่วงอ่ะไม่ว่าแต่ว่า
มันมึนมึนตัวละครนี่แหละ
อืม
<chuckles> มันเดินไป
ถ้ามีอาการอย่างอื่นอ่ะก็ให้พักก่อนก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวคุณเล่น
โอเค
เฮียโจรไปคุย
ไม่ไหว
อ้าวแล้วเราต้องทำอะไร
กับเขา ห้อง
คุย
แบ่ง
นั่นใครอ่ะ ใครมาหาข้า ถ้าเกิดเจ้าต้องการจะ
กู กูเอง
กูเองค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคกูเองทำไมจำกูไม่ได้ล่ะไอ้หัวหอมเดี๋ยวสับแม่งเลยุเนี่ย
โอ้ค ณพระคุณเจ้า นั่นเจ้าเองเหรอ ข้ากำลังเฝ้ามองเจ้าอยู่ เจ้าช่างเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ร่วมมือกันได้ดี เจ้ากำลังแข็งแกร่ง และแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก และพัฒนาความแข็งแกร่งนั่นอย่างรวดเร็ว แต่ว่าพวกปังผีดิบนั่นก็ยังเปลี่ยนไปด้วยพลังมหาศาล ห้อง คิดงั้นเหรอเควิน โอ้ตายแล้ว บางทีดูเหมือนว่าเราจะต้องส่งเจ้าผ่านไปยังบึงผีสิงทางตอนใต้นั่น
แค่นี้กูก็จะอาถรรพ์พอแล้วนี่
ใคร
ข้ารู้ ข้ารู้ ไม่มีใครไปและได้กลับมาจากบึงแห่งนั้นเลย และในยามนี้ก็เป็นเวลาที่แสนสิ้นหวังเต็มทีแล้ว แต่เจ้าน่ะทั้งกล้าหาญทั้งหนักแน่น และพวกเจ้าคือคณะเชฟที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ใครเคยมีมา ไม่มีอะไรหยุดเจ้าได้แล้ว เว้นแต่ว่าไอ้ขนมปังบาเก็ตที่ถูกครอบงำพวกนั้นน่ะจะมาไล่เควินตลอดทั้งเช้า เดี๋ยวข้าจะสกัดรับมือจากพวกปังผีดิบเอง ในยามนี้เจ้าไปได้แล้ว
มีแต่คนทรราชไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮียโจนดึงหนวดมาหน่อย
เฮ้ย
พวกทรราช เฮ้ย อะไรอ่ะ
มึง
โอ้โห
ระวังนะ
ซูชิว่ะ
เดี๋ยวเจอสลิ่มหัวหอม
มันเอาแต่ใจ อ่ะ
เฮ้ย ด่านนี้สบายสบายเว้ย
โดนรถชนแน่ คุณโดนรถชนแน่ผมพูดเลย
เอ้ยพี่พวกพี่ด่านนี้มัน
เราเคยแล้วนี่เราเคยเล่น
เคยๆกัน
มึงโดนรถ
แล้ว
ทั้งนั้น
ชนแน่
มันคุ้นหูคุ้นตาเหลือเกินนะด่านเนี่ย
เราเคยเล่นแล้วเราเคยเล่นแล้วไป เอ้ยไปไหนอะ <chuckles>
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอ้วนอย่าแย่งกัน
เฮ้ยนี่อยู่รอบนอกดีกว่าคนนึงอยู่รอบนอกคนนึงอยู่ข้างใน ดี
ไอ้นี่ทำอะไรวะซูชิปลาแล้วแม่งมันไม่มีปลามาให้กูทีล่ะ
โอ้ยอีป้า
ยังไงก็เขาหยิบปลามาให้เตงแล้วว่าเตงไม่ดูอ่ะเตง
นั่นไง กูว่าแล้วแม่งต้องมีรถวิ่งมาชนกู
บ่นอย่างเดียวเลยเตง ไม่ไม่ไม่พี่เอาจานมาที่อื่นได้ไหมตรงนั้นมันไม่ได้
โอ้ยโอ้โหคุณลุง
ตรงนั้นมันไม่ได้
มึงวางไว้ตรงโต๊ะดิ
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
ทำไมมัน
เฮ้ยปลากูปลากูปลากูเฮ้ยปลากูปลากู
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
พี่เองพี่เด็กเสิร์ฟเด็กวิ่ง ว้า
เฮ้ยมาเอากระทะ เอาหม้อหนูไปเมื่อกี้
ไม่ต้องล้างจานด้วยเหรอวะ
เฮ้ยตลกเห
น่าเกลียดว่ะ
จังลีมาก
รอต้องล้างด้วยเหรอจาน
เร็ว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 
กูนี้เอาสาหร่ายมาห่อ
เอากุ้งไปก่อนเอากุ้งไปก่อนเอากุ้งไปก่อน
ไปโอเคโอเคพี่เสิร์ฟเองใครทำอะไรไปพี่เสิร์ฟอย่างเดียวเสิร์ฟกับล้างจานสองอย่าง
ชีเสิร์ฟชีรับ
นะแต่ใครสรุปใครทำอะไร
ว้าว
หนูเป็นคนหั่นหนูเป็นคนหั่นเอาไปเอาไป
แล้วกูอะ
พี่หุงพี่หุง
เอาพี่เสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยของเสร็จสองอย่างแล้วไม่มีใครเสิร์ฟเลยพี่
โอเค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 ไปแล้ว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 เดี๋ยวพี่เสิร์ฟเองพี่เสิร์ฟเองไหวอยู่ไหวอยู่
ไปเร็วไปเร็ว เอาหม้อผมไปไหนพี่หมาไปหาจานมาไปหาจานมาเราอะ
เฮ้ย บอกว่าผมเสิร์ฟเอง
เออหนูขอโทษ
ไปเอาจานมา
เอาวางไว้พี่โจน
ทีอะโจร
ทำ
มันไอ้นี่พอดี
พี่โจนเดี๋ยวหมาล้างจานให้
อ้าวไอ้คนเวร เดินชนกูอีก
โอ้ยโอ้ย
เอาเร็วเอาจานมา
เอา
ทุกคนทุกคนพี่ภูออกไปช่วยพี่โจน ตรงนี้มัน
พี่โจนทิ้งจานไว้เลย
คนนั้นเดินชน
เยอะมันเยอะ
ขอจานหน่อยได้ปะ
ล้างอยู่ล้างอยู่ล้างอยู่
อันนี้เอาไปเอาไป
มันจะเอากุ้งอันเดียว
เสิร์ฟ
พี่มาทำไอ้นั่นก่อนสิทำแครอท
มันจะเอา
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ก่อนไอ้ทำแตงกวาก่อนอ้วน
เฮ้ยมันขาดมันขาด
กูตายเลยโดนชน
มันขาดของ
เอาวาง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 พี่หมากวางวาง เอาวางอ้วนวาง
เอ้ากูโดนชนตายเสียของ
เอาเนี่ยไปพี่เออ
เสียของด้วยเหรอ
เสียเลย
เอาอะไรมันจะเอาอะไร
แตงกวาแตงกวา
จาน
โอเคไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเกือบโดนชนตายไง
อุ้ยเชี่ย
หลบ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 พี่ภูไปช่วยพี่โจน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูอยู่กับพี่หมากเอง
วางจานไว้วางจานไว้เดี๋ยวหมาล้างเองโอเคสวย
เอาจาน
แตงกวาแล้วก็ปลาโยนปลาให้หน่อยครับอ้วนปลาขอปลาด่วน
นี่ไงปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่ โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาใหม่
มา เออ
เฮ้ย
เอ้า
ไปไปไปเฮ้ยใครทำอะไร
ไอ้เหี้ย ขอโทษขอโทษเสิร์ฟ
มันเดินชนมันเดิน
เอาไป
ไม่เสร็จ
ชน
เอาไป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 เอา
มันมีคนเดินชน
โอ
ไป
restart นะ
ไม่
อ่า
ไม่ต้องรี
รีไม่รี
รอเดี๋ยว
พี่เดี๋ยว
จะแพ้แล้วเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
รีมันหมดแล้ว
นี่ก็ได้
โอเคโอเค อันนี้ต้องทิ้งว่ะอันนี้ต้องทิ้ง
เอาไปเสิร์ฟก่อน
เอาใหม่ตอนนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราจะทำอะไรกัน
โอ้โห เป็นตะหงอยเลยเป็นหงอยเลยเด
หน้าจ่อยเลย
เป็นหงอยเลยดิทั้งเคิร์ดทั้งพระ
พี่หมาก
พี่ล้าง
ราชา
กับหนูอยู่ข้างในใช่ไหมพี่หมากกับหนูอยู่ข้างใน
จาน อืม
พี่ภู
พี่ล้างจานเทจะ
พี่ภูโยนของพี่โจนเสิร์ฟจบ
โอเคกูโยนของใช่ไหม
จ้ะ ได้เลยไปไปจบ
เวรกรรมแล้วกู
ใช่อ่างกับฟูนี้อยู่ด้วยกัน
เอางี้กูเป็นเด็กวิ่งกูเป็นเด็กวิ่งแล้วกัน เด็กวิ่งเอาของ
เออพี่ภูไม่ต้องเข้ามาข้างในนะพี่มันเบียดกันตัวเรามันอ้วน
<laughs>
เดี๋ยวมาหุงข้าวกับล้างจาน เอา
โอ้ยแล้วอีป้ามาหาภัยแม่งมาไอ้นี่กูเนี่ย
มันจะมีคนเดินชนมันจะมีคนเดินชนเพราะฉะนั้นต้องระวัง
จริงโคตรน่ารำคาญเลยคนรถกับรถเนี่ย
ไอ้โจนเอาจานไปเลย
จะโดนรถชนอยู่อะไรแก
เฮ้ย ไม่เฮียตอนไม่ต้องล้างเดี๋ยว
ไอ้โจนระวัง
วางเลยวางเลยพี่มา
มาล้างเอง
ป้า
ใส่เลยนะ
เฮ้ย
เออเออเดี๋ยวพี่ใส่
เอาใส่เลย
ป้า
ให้
แล้วก็กุ้งอันนึงโอเค
มาหาภัย
เช้าแล้วมีคนตาย
เอาไปกุ้งไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอาจานใส่กุ้ง
กุ้งใส่จานไปเลย
รถชน
เอานี้ไปด้วยพี่เสิร์ฟด้วย
เอาปลา
เสิร์ฟหน่อยพี่เสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยของเสร็จแล้วเสิร์ฟหน่อย
ได้พี่เสิร์ฟเอง
เอานี่ เสิร์ฟสอง
โอ้ยของหายไปกับกูเลย
โอ้ my god
ตบแล้วตบแล้วตบแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วของอะไรไม่หายเสือกไปดีแตงกวาส้นตีนนี่หายอีก
มัน
กูเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟ
เข้ามือ
ชีรับ
กุ้งแม่
ทันปะวะแม่งไม่ทันมันจะเอา600ไง เอาแล้วไงกู
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ได้
หนังชีวิตใหม่แล้วไง
ไอคนที่ส่งโยนจานเนี่ยมันต้องมีคนอยู่กลางถนนคนนึง
ตลกอ๋อ
แต่แบบ
แต่พี่ภูก็อยู่นะอยู่ตลอด
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอเสิร์ฟเสร็จแล้วอ่ะไอ้ภูอ่ะจากโยนของต้องวิ่งมาเอาจานมาไปเสิร์ฟให้เฮียโจร
ได้ อีอ้วนอย่าบัง โหเกือบตายกู
พี่หมากไปไหนพี่
นี่ปลามันหยิบไม่ถึง
โอ้ยเฮียไอ้อ้วนบัง
แตงกวา
ตอนนี้เราทำตามเมนูนะพี่หมากไม่ทำตามเมนูนะ
เออ
โดนนะ จานจานขอจานด่วนเลยพี่
โอ้ยเฮียโจรตายฟรีเลยเฮีย
เอา
ไหนเลยเช้าแล้วมีคนตาย
พี่หมากต้องดูตามออเดอร์
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
เชี่ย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 
พี่ เราเสร็จหรือยัง
เกือบตาย
แตงกวาแตงกวา
เอาไม่เอาไม่เอากุ้ง
แตงกวากับข้าวแตงกวากับข้าว
โอ้ไม่ทัน
เอาไปเอาแตงกวาผมไปไหนอะ
เดี๋ยว
ขอสลับตำแหน่งเอาเฮียโจมาอยู่กับหนูพี่หมากไปอยู่กับพี่ภูก่อน
หมาก เออหมากไปกับกูเลย
โตยัง
หมากเอาจานไปส่งเดี๋ยวกูเอาจานมาเสิร์ฟ
ได้ได้ได้
แล้วปลาเนี่ยเดี๋ยวกูโยนเอง
เจปลาหนึ่งปลาหนึ่ง
เฮียหั่นเลยเดี๋ยวหนูหุงให้เดี๋ยวหนูหุงให้เฮียหั่นเลย
เออ
ตามออเดอร์
แตงกวายัง
เอาเฮ้ยแล้ว
ทีนี้เอาจานมา
เอาอ้วนฟางไปไปไป
เอา
หมากเข้าไปอยู่ข้างในนั้นไป
เอาไปไป
โอ้
เสิร์ฟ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 พี่เสิร์ฟ เสิร์ฟขอกุ้งขอกุ้ง
พี่เอง
กุ้งหนึ่งกุ้งหนึ่งกุ้งลงถังไปแล้ว
โอ้ยตายเลยกู
โอ้ย
ตายไปพร้อมกับอาหาร
เออนั่นน่ะ
ปลามันก็ยังอยู่เนี่ยวันนี้ปลามันยังอยู่เนี่ย
ปลา
เนี่ย
เสิร์ฟ
มาอีกเอาปลามาอีก
ปลามันอยู่ดีอ่ะ
พี่โจนข้าว
ปลาอยู่นู่นนะคะดู
เอาไม่อยู่เข้าไม่อยู่
เอานี่เสิร์ฟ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 
ดีๆค่ะ
โอ้
กุ้งกุ้งตามสั่งกุ้งตามสั่งไปเสิร์ฟ
โอเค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 ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
ขอจานเยอะๆขอจานเยอะๆ
หมากรอจาน
จานมันกำลังมา
ข้าวข้าวข้าว
รอจานเลยโอ
กำลังมา
พี่ข้าว
้ย
โอ้ยผู้ตายตายทับตายซ่าเฮียเด็ด
ใครโดนชนครับใครโดนชนครับ
ตายแจ๋เลยกู
อูเวอร์ อีแก่ออกไป
ไม่เฮียโจนต้องล้างนี่ก่อน
วางเลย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 
ไปไปไปเสิร์ฟเสิร์ฟ
เอ๊ะ
โอ้ยอีเฮียป้านี่แม่ง
อ้าวโอเค
ปลานี่
โอเค
ปลามาแล้ว
รอรถไปก่อน
ข้าวมาแล้ว
แม่งวุ่นวายที่ผายครับ
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมง
นี่มาแล้ว ไปไปพี่ไปไป
เออ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยเกือบตายกู
ไปดิไปเลย
ข้าวข้าวข้าว
ห่อไม่ได้เหรอวะ
ปลาปลา
วางไว้เลยเออ
เออ
เอาไปพี่อันนี้
อุ้ย
เอาข้าวข้าว
อันนี้เอาพี่เอาไป
วางวางวาง
ปลาหนึ่ง
ปลาปลา
ไอ้เหี้ย
ว้า
นี่นี่พี่
เหี้ย
คือ
ปลาปลา
ป้า
สิ้นดับชีวัน
ขอปลาหน่อย
แซงออเดอร์แล้วล่าสุดกูแซงออเดอร์แล้วไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
ปลา ปล
ไปแล้ว
เอานี่เอานี่เอา
า
มัวตัวแล้วไม่เล่นแล้วโยนเกม
นี่ไป
ไปเร็วไปเร็ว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 
ฟูนี้แดชแดชฟูนี้ไม่แดชไม่ทัน
โยนเกม
โอเค
ร้อย
เรียบร้อย
จบยังจบยัง
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วเหรอ
เหนื่อยใจว่ะเฮ้ยผ่าน
เฮ้ยเฉียวเฉียด
อือหือ
มันดื้อนะคนเนี้ย
<laughs> อีฟูนี้แม่งโอ้โหเดินไปเสิร์ฟแบบต่อนยอนต่อนยอนเลยแดชก็ไม่แดช
ไม่แดดอะดิ ชอบเดิน
<laughs>
ว่าได้เล่นแพ้อีกแล้วว่ะ
ฮะแพ้อีกแล้วเหรอ
เออ
หาย
แพ้อีกแล้ว
เหี้ยแพ้น้ำมะเหนือกโคตร
นั่น
โอ้โหแพ้
แย่เลย
ฮะ
อีกอะ
ฮะ
นี่ไง
แพ้น้ำเน่า
น้ำมันเหนือกอะ
แพ้น้ำมะเหนือก
น้ำปลาเช้ง
ยังไงหรือว่าเราจะพักก่อนแล้วค่อยไป
480
480 เอง
ต่อ
480เองเราทำได้ไง
อย่า
แหม
เจ้าประเมินพลังค่าต่ำไป
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
แต่ได้ยินประโยคนี้ป่ะ
เคย ข้าไม่ชอบทราย
เออ
เอา
ไม่แล้ว
โอ้ตายหยิบออกหยิบออก เอ้าไม่ยิ่งกว่าเดิมอีกทีนี้
แล้วไอ้นั่นไปไหนวะ
ทุกคน
ไปเลิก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 พักผ่อนกลับบ้านนอน
พอดับเพลิง
<laughs>
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงผู้ชมทั้งหลายคะ นี่ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะสำหรับการเล่นเกม Overcooked 2 ในวันนี้ พูดได้เลยว่าสามัคคีคือพังนะคะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะคะผู้ที่มีกำลังมากพอ หาเงินเยอะๆแล้วก็อย่าลืมทำประกันชีวิตด้วยนะคะเพื่อคนที่คุณรักนะคะข้อคิด
อันนี้เราขายประกันเหรอ
ไม่ถ้าขายได้กูขายแล้วแต่ว่า มึงไม่เห็นเหรอฉากที่แล้วอ่ะโอ้โหเราโดนรถชนฉ่ำโดนรถชนแจ่เลย
เขาตายกันเยอะมากนะ
โอ้ย
อ๋อหมายถึงทำประกันนะ
อย่าลืมทำประกันนะมันสำคัญมากมันสำคัญต่อคนข้างหลังมาก เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเล่น บึงน้ำเน่ากันสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ อ่ะ
บายบายครับ
บ๊ายบายทุก
ตะนาว
ครับ
คน
บ๊ายบาย
ปิดเครื่องปิดเกมนอน
ปิดเกมนอนจริงๆละกูปวดหัวแล้ว <laughs>